ไม่แอร์มันร้อนจังวะครับเนี่ย
ผมบอกแล้วมันเรา
เก่าแล้วป่าวะ
ฮะ
เก่าแล้วป่ะ
นั่นเหรอ
แล้วที่หนีบโทรศัพท์กูไปไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันอยู่ในรถคันนี้ไอ้เหี้ยนะที่
ยันนัด
ไอ้เหี้ย
ยัดแม่
หนีบโทรศัพท์กูไปไหน
นัดอีกแล้วเหี้ยอะไรก็นัดอีกแล้ว
มึงยัดแม่
ฮะ
ไม่รู้
ที่หนีบโทรศัพท์กูกูเอาไว้ในรถมึงเอารถไปทำที่หนีบโทรศัพท์กูอยู่ไหน
รีโมททีวีก็หาย
อ่ารีโมททีวีอยู่ไหน
นั่นไง
ก็เหี้ยแล้วรีโมททีวีอยู่ข้าง
ไหนอะ
ไม่มี
ลุกดิ
ไม่มี
ๆก็เหี้ยแล้ว
นั่นไงยัดแม่ตลอดไอสัตว์ป่วย
เนี่ยไม่มี
จริงปะเนี่ย
มึงเอารถกูไปอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นน่ะ
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไลฟ์เลยไลฟ์พอดีเลย คนดูเท่าไหร่ละ
เนี่ยเนี่ย สี่ร้อยกว่าแล้ว
อ่าร้าน ยู ดี ซี นะ
เอาอีกแล้วกูอีกแล้ว
ไหนรีโมทรีโมทไปไหน
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันหายไปไหนตะกี้กูยังถืออยู่เลย
นั่นไง
อ่ามึงยังถืออยู่มึงเอาไปทำใช่ไหม
นั่นไง แน่ แน่นอนจริง
กูหาเจอนะ
เมนแรกเลยสัตว์ขอโทษนะ
เนี่ยแล้วเห็นไหมทีวีแม่งกว่าจะดูได้แต่ละที
ถ้ากู
พอเอามาส่งรีโมทหายอีก
รีโมทมึงก็หาย ฮะ
ถ้ากูเจอแล้วนะ กูเจอแล้วไง
เนี่ย
ไหนวะ
ไหน
จะด่ากูอย่างเดียวเลย
แล้วมึงเอาไปต้อนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวแล้วเอสแม่แล้วรีโมทมันที่เก็บอยู่ในตูดเหรอ
โอ้ ที่นี่นี่นี่ที่วางนี้
โอเคกูผิดอีกแล้ว
โอ้
กูผิดอีกแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
แม่งมันใช่เหรอมันใช่เหรอ
จะผิดอีกแล้วอะไรก็ผิดไง
เอ้ยอันนี้อันนี้แจ้งก่อนนะครับอันนี้ที่ที่ไลฟ์มาเนี่ยจะแจ้งเรื่องสำหรับลูกค้าที่เอารถเข้ามาทำสีนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำสีที่นี่นะครับนัดล่วงหน้าตอนนี้เนี่ย คิวของเดือนคิวของปีหกสิบเนี่ยนะครับเรานัดล่วงหน้าประมาณสามสิบวันนะครับ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันไม่เกินนี้นะครับตอนนี้คิวกำลังเคลียร์ ออกกันเรื่อยๆนะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันแล้วก็ระยะเวลาในการทำนะฮะ ผมทำสิบสองวันถึงสิบสี่วันนะครับสองอาทิตย์ ระยะเวลาในการทำสีรถหนึ่งคันเนี่ยในการรื้อทำพื้นและพ่นเนี่ยใช้เวลาทำประมาณเจ็ดวันเสร็จนะครับ หลังจากที่ทำเจ็ดวันเสร็จแล้วเนี่ยระยะเวลาในการประกอบเก็บรายละเอียดขัดสีเนี่ยอีกเจ็ดวันนะครับ เพราะฉะนั้นรถหนึ่งคันเนี่ยถ้าเป็นที่ เอส เอ แซด ซี เนี่ย
เอสเซ
นะฮะ ขั้นต่ำสิบสองวันนะครับนะครับจะประมาณนี้ ถึงสิบสี่วันนะครับ ทำสีเจ็ดวันเสร็จนะฮะ อันนี้เรามาพูดก่อนว่าในระยะเวลาประมาณนี้นี่คือรถสวยนะครับรถที่สภาพผิวสีดีไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยุบเยอะนะครับ ก็จะใช้เวลาทำประมาณหนึ่งอาทิตย์อย่างที่บอกแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เพราะฉะนั้นรถที่เข้ามาทำเนี่ยถึงเวลาปุ๊บพี่สิบวันเสร็จหรือเปล่าพี่สิบสองวันเสร็จจริงหรือเปล่าถ้ารถคุณเนียนกริบนะฮะเสร็จนะครับ ถ้ารถคุณมีแบบปลีกย่อยพวกไอ้นั่นทำมาไม่ดีอู่เก่าหมกมาอู่ประกันทำส้นตีนมา ทำอู่ในเครือมาแล้วเข้าศูนย์มาแล้วซ่อมมาแล้ว มีชุดแต่งเน่าๆมาหรือว่างานคาร์บอนแย่ๆหรือรถมีชนมีบุบ คุณก็ต้องเผื่อเวลาให้ผมด้วย นะครับเพราะที่นี่เนี่ยทำงานก็คือว่าผมเน้นละเอียดนะครับพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ในราคาที่ไม่แพงอ่ามันมีสองคอมเมนต์สองเขาเรียกว่าสองตัวแปรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่าหนึ่ง เราพยายามทำงานให้มันดีที่สุดนะครับรถที่โดนหมกมาจากที่อื่นนะครับเราก็จะต้องแก้งานเขาด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่านะฮะ ราคานะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราตั้งข้อข้อกำหนดกันใหม่ดีกว่านะครับว่า ถ้าเกิด ลูกค้าเร่งอยากจะให้แม่งเร็วโอเวอร์เนี่ยนะครับ อัดฉีดมา ดีไหม อัดฉีดมาเลยเฮ้ยพี่ผมมีตังค์อ่ะสามหมื่นมันถูกไปสำหรับผมในการเปลี่ยนสีรถงานเนียนๆแบบนี้เนี่ย ผมอัดให้พี่เลยสี่ห้าหมื่นเลยเดี๋ยวกูแซงคิวให้เลย อัดฉีดมา น้าแจ่มจะจัดให้นะครับ ส่วนรถที่รถที่มาในสภาพที่มันไม่สวยเนี่ยถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยนะผมเอาเร็วอ่ะผมอยากทำเร็วๆอย่างที่อู่ที่เขาทำกันแบบนะเจ็ดวันเสร็จอะไรเงี้ยคุณบอกผมน้าหมกเลย ผมต้องการแบบสวยฉาบฉวยอ่ะสามเดือน นะฮะ ผมจัดให้ขอให้ระบุมาแต่ถ้าเป็นมาตรฐานของผมนะครับ ผมทำอย่างที่บอกนะครับในการเตรียมพื้นพ่นสีรถประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเสร็จเรียบร้อย เก็บรายละเอียดเก็บผิวสีขัดสีอีกเจ็ดวันนะครับเพราะนั้นรถหนึ่งคันทำประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ วัน ถ้ารถไม่เรียบร้อยรถไม่สวยรถมีงานหมกมานะครับคุณบวกเวลาไปอีกนะครับ อย่าเร่งครับ ผมบอกเลยว่าอู่เนี่ยถ้าเขาไม่หลอกตัวเองหรือหลอกชาวบ้านเนี่ยคันนึงเนี่ย สมัยก่อนก็ทำกันเดือนนึงนะ จะบอกให้ในการทำรถเนียนๆหนึ่งคัน นะครับ เพราะฉะนั้นราคาแบบนี้รถเปลี่ยนสีราคา สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าคุณอยากให้เร็วโอเวอร์คุณอัดฉีดมาคันละหมื่น เร็ว นะครับ นะฮะ เรื่องที่สอง ถ้ารถคุณมีปัญหาเรื่องผิวสีมา ไม่สนใจที่ให้ผมแก้ไขไม่สนใจที่ให้ผมเก็บเนียนระบุมาผมหมกให้รวดเร็วทันใจเหมือนอุ่นในเครือประกันเลยนะครับ ถ้าคุณยังไม่พอใจอีกคุณอยากได้สวยฉับฉวยคุณดูครับสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่แค่อู่เดียวนะครับที่สามารถทำรถให้คุณได้บางอู่เนี่ย ล่าสุดเนี่ยผมเจอยาริสสองคันนะยาริสตัวเก่าพ่นสีมา โอ้ยนะผมรอนะไม่ไหวอ่ะรอนะเนี่ยต้องรอคิวตั้งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย ผมไปทำอู่อื่นมาแล้วนะล่าสุดเนี่ยไปทำมาโอ้โห น้ำตาจะไหล นะครับยาริสเนี่ยผมเจอมาสีเหลืองคันสีม่วงคัน นะครับ มันไม่ complete อ่ะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันแบบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ราคาจ่ายเท่ากันจ่ายแพงกว่ากันด้วย เร็วกว่าผมไม่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ สุดท้ายรถคุณเอาไปจอดเนี่ยเขาบอกว่าแป๊บเดียวเสร็จก็เดือนหนึ่งอยู่ดี นะครับ สีออกมาก็ไม่ดีแล้วทำยังไงล่ะช้ำใจ นะครับหรือมีอู่ที่แบบเจ็ดวันเสร็จก็มีเร็วๆสวยแป๊บเดียว ผมแก้ไปหลายคันแล้วนะครับ อู่ที่แห่ไปทำกันน่ะเร็วๆอ่ะ ที่บอกว่าอุ้ยเงาเหมือนกันเนียนเหมือนกันเนี่ยผมแก้ไปเนี่ยทั้งหมดที่ผมนับมาเนี่ยสิบสี่คันแล้วนะครับ พ่นสีใหม่ลบพ่นสีใหม่ไปสี่คันแล้วนะครับ แก้ผิวสีไปสิบสี่คัน พ่นใหม่เอามาทำใหม่อีกสี่คันอันนั้นอู่ที่แบบว่ารวดเร็วทันใจ งานสีครับ มันไม่เหมือนซื้อล้อแม็กใส่ นะครับไม่เหมือนแบบใส่ปุ๊บถอดไม่พอใจเปลี่ยนไม่เหม็นขี้หน้าอู่นี้ไปทำอู่นั้นถอดใส่เปลี่ยนแล้วมันสวยมันไม่ใช่นะ งานสีรถเนี่ย ไม่ดีปุ๊บมันเจ๊งเลยนะมันติดอยู่กับรถคุณเลยนะ นะครับเหมือนแผลเป็นนะมันลบรอยแผลเป็นมันก็ลบไม่สนิทนะ นะครับเพราะนั้นแจ้งเข้าใจกันตรงกันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเอารถมาทำแล้วมาจี้ผมบ่อยๆเนี่ยนะครับ ส่วนไหนที่คุณทำมาจากอู่เก่าไม่ดีผมหมกเลยนะ เพราะการที่คุณมาเร่งการที่คุณมาบ่นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเวลามันเดินตามเวลานะครับ งานผมเน้นให้เนียบทุกคัน ถ้าไม่เชื่อกันเนี่ยไม่เชื่อใจเนี่ยคุณคิดว่าทำที่ไหนเนี่ยราคาแบบเนี้ยการทำสีรถราคาสามหมื่นเนี่ยแล้วคุณคิดว่ามันเร็วกว่าผมแล้วสวยเหมือนกันเนี่ยเจอหน้างานพวก meeting งาน car club งานโชว์รถคุณจอดปะทะคู่กันเลยครับ ผมยังคงยืนยันว่าลูกค้าที่ทำสีจากผมไปเนี่ย เกินร้อย เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ จอดคู่กันแล้วคุณจะเข้าใจครับ ว่าสีที่ดีมันเป็นยังไงในราคาแบบนี้อู่ที่ดีกว่านี้มีอู่ที่ดีกว่าผมผมว่ามีครับ แต่ราคาแบบนี้ไม่มี นะครับ สีดีๆ ทู เค ดีๆเนียนๆเนี่ยเขาทำกันสี่ห้าหมื่นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย คุณจะเอาแบบสีรถราคาสามหมื่นกว่าบาทแล้วเอาบริการที่หวานแหววด้วยให้ได้ดั่งใจด้วยเนี่ย ผมทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับ ผมทำได้แค่นี้แหละ ถ้ายังปัญหาเยอะกันผมจะขึ้นราคาแล้วด้วย แล้วก็รับน้อยๆเอากำไรเยอะๆนะครับ เพราะนั้นแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับนะฮะ ทำสี คนที่ไปลองมาแล้วอ่ะคุณจะรู้ครับผมเจอมาแล้วทุกอู่ที่ทำในราคาเลทสามหมื่นอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าเร็วๆเนี่ย อย่าให้ผมพูดเลย เจอมาแล้ว บางคันเนี่ยทำสีจากผมไปก็มี แล้วก็ไปซ่อมสีที่อื่น แล้วก็มาบอกว่าอุ๊ยก็คนเขาบอกว่าอู่พี่รอนาน มันไม่นานหรอกครับ แป๊บเดียวนะครับ มันไม่ได้นานอย่างที่เขาว่ากันหรอก ถ้าคุณมาตรงเวลาเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ย Civic เอฟ ดี เงี้ย รีบนะครับ ทำสีกับผมไปเอาไปทำที่อื่น โอ้โห น้ำตาจะไหล เจ้าของรถก็ดูไม่เป็นจริงๆ ของพวกนี้เจ้าของรถก็ดูไม่เป็น พอดูไม่เป็นเนี่ยก็ไปบอกต่อๆกันอีก เฮ้ยที่นี่เร็วเว้ยที่นี่ดี โอ้โห จริงๆเนี่ยล่าสุดเนี่ย สียังเป็นหลุมอยู่เลย ด้านก็ด้าน ขัดก็ยังไม่หมด ทำก็ตั้งเดือนหนึ่งนะ ไม่ได้เร็วนะ มันเร็วกว่าผมตรงไหนวะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าจี้ผมบ่อยๆครับ จี้แล้วอารมณ์เสีย เดี๋ยวกูเอารถให้รถกลับบ้านไปเลย กูไม่ทำนะครับ จริงๆ ผมทำเนี่ยผมเน้นราคาผมไม่ได้ได้กำไรเยอะแยะเลยครับ เปลี่ยนสีรถคันละสามหมื่น สามหมื่นห้าเนี่ย กับสีที่ผมใช้เนี่ย โอ้โห กับงานที่ออกไปเนี่ย ผมบอกเลยครับ ไม่พอใจด่าได้ด้วยที่นี่ ไม่พอใจบอก ตรงไหนไม่แฮปปี้ ทำไม่จนกว่าจะพอใจ อูแบบนี้หายากจริงๆนะครับ รักษาแม่งไว้หน่อยเถอะ อย่าให้ผมท้อนักเลย เบื่อ ไรที่เสร็จไม่มาเอากันอีก น้ำตาจะไหลเนี่ย สีสองปี ดูดิ สองปีนะครับ คุณดูสีผม คันเนี้ยสองปีแล้วนะ กลับมาซ่อมเนี่ย ดูสีดิ คันนี้ก็เสร็จแล้วรออะไร รออะไรพวกคิ้วยังไม่มาครับ
ใส่บันไดใส่หน้า
อันนี้ถ่ายรูปยัง
อันนี้
ถ่ายยัง รถกล่องถ่ายยัง
ถ่ายเมื่อคืนตอนนั้นก็สวยดีอะ
โอเค
ได้อยู่อันนี้รอขัดรอรอขัดล้างตรงงาน
อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ เตรียมกลับบ้านด้วย อ่ะ อย่างคันเนี้ย ทำสีม่วงที่อื่นมาแล้วอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ดูความแตกต่างครับ
เริ่มต้นประมาณสามหมื่นหนึ่ง
ว่าสีม่วงที่ทำมากับทำใหม่กับผมมันต่างกันไหมเดี๋ยวเจ้าของรถมาเอาไปดูเองครับ
แก้วน้ำเงินแก้วยาริสใหม่ใช่ไหมยาริสใหม่กันสีน้ำเงินแก้วเท่าไหร่พี่
ยาริสใหม่น้ำเงินแก้วสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ครับผม
นัดล่วงหน้าสี่สิบวัน ทำสิบสองวัน
ถ้าใส่กล่องทั้งหมดนี้นะครับใส่กล่องเดี๋ยวก่อนนะ อ่าถ้าใส่ใส่ท่อท่อหลังนี้ก็จะอยู่สี่พันนะครับยาริสใหม่กล่องสองหมื่นหกครับผม
โทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับ
อ่านัดล่วงหน้าประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ
นัดเลยนัดล่วงหน้าสี่สิบวันนัดเลย
อะไรนะครับ อ๋อศูนย์นอกครับทำเรื่องเอกสารให้ครับลูกค้าสำรองจ่ายครับแต่ศูนย์ก็ช่วยเรื่องเอกสารให้ครับผม ตายแล้ว
ตามนั้นเนาะเข้าใจด้วยกันเนาะ
อ่าถ้ายัง อ่าได้
นัดก่อนเลยเรื่องประกันมาคุยที่ร้าน
ใช่ใช่ครับยังไงก็ถ้าจะจะทำก็เข้ามานัดก่อนเลยครับ อ่าแล้วตั้งแต่โอนมัดจำก็ได้เพราะว่าถ้าจะนัดเนี่ยมัดจำสองพันแล้วก็เดี๋ยวลงวันไว้ให้ ยังไม่มา
อ้าว
มัดอ่าแล้วก็ มัดจองของไป
เฮ้ยคันนี้พ่นยังรอใครพ่นเนี่ย แจ๊ดรอใครพ่น ถามดิแล้วมันจะพ่นตอนไหน เสร็จตั้งนานแล้วอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็ทำสีที่อื่นมาแล้วนะ ในเว็บยาริสเนี่ยทำกันเนี่ยเนี่ยทำสีที่อื่นมาแล้วสุดท้ายก็ต้องมารื้อทำใหม่ทำใหม่ทั้งคัน เนี่ยคันนี้คันนี้ก็รื้อนี่ก็ทำสีรอบคันเขาบอกสีแก้วจากที่อื่นมาแล้วสุดท้ายเคลมประกันจ่ายยอดรวมไปร่วม สี่หมื่น บาท เนี่ย สุดท้ายก็ต้องมารื้อทำใหม่เสียเงินหลายรอบครับ คนไปลองอ่ะลองมาเยอะแล้วครับ อู่ใหม่ๆอู่เก่าๆเกิดใหม่ให้คนไปลองลองกันมาเยอะแล้ว ลองกันแล้วไม่ดีอ่ะจะลองทำไมวะเชื่อเพื่อนอ่ะ เชื่อเขาเขาว่าเขาว่าดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเหรอ แล้วคันนี้ แกะโป่งยังบอยเอาออกแต่เมื่อวานทำไมไม่เอาออกอ่ะ ฮะ ลอกอะไรวะ ฮะ
มันพองครับ ที่ที่ตอน
ไม่คันนี้ก็ทำทั้งคันไง
ครับนั่นแหละมัน
พองแล้วไงก็มันสีทำกับเราไม่เหรอ อ่ะ อันนี้รถมือสองซื้อมาใช่ไหม เอฟ คุณสมายเหรอเข้ามาเลือกเลยเดี๋ยวผมมาล้อท่าไปดูเลยชอบอันไหนก็ใส่อันนั้น เรื่องสองพันอ่ะ เอฟ บี อ่ะ ทำไมดุมเล็กอ่ะ
ดุมไหน
น็อตกลางดุมแม่งเล็กนะรถเราอ่ะ ประหลาดอีกแล้ว ก็เนี่ยรื้อใส่เมื่อกี้เนี้ย
ก็เหรอ
เออน็อตน็อตน็อตหัวเพาอ่ะใหญ่ใช่ไอ้น็อตโช้คอะใหญ่แต่ดุมอ่ะจะเป็นเบอร์เล็ก
ดุมน่าจะเท่ากันนะ
แม่งกลายเป็นเบอร์เล็กจริงๆมันต้องไม่เท่า เพามันต้องไม่เท่ากันนี่อีกคันหนึ่งนะ เอ พี อ่ะอีเขียว เปลี่ยนประตูใหม่ด้วยนะ ประตูเคาะไม่ได้นะเปลี่ยนใหม่นะรู้ยัง
เดี๋ยวรอเขาไลฟ์เสร็จก่อน
ลงสายยังลงสายยัง
พี่กั๊ก
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถามเรื่องท่อวีออสหน่อยนะเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก่อนก็ได้
ขอพอแบงค์จะดับแล้ว อ่า
วีออสคันที่ถอดสเกิร์ตอะวีออสใหม่อะถอดสเกิร์ตใส่ใส่เราตัดไปอะ
อืม
สีบอลอะเขาจะเอาปลายคาร์บอนด้วยแต่ตอนนี้เหลือไส้สองนิ้ว
อืม จะดับแล้วเร็วๆ
ตอนนี้เหลือไส้สองนิ้วให้เขามาจำไว้ก่อนไหมเดี๋ยวรอท่อตรงรุ่นไหม
ถูกต้อง
โอเค
ต้องลองนะ
power bank ด่วนจะดับแล้ว
มาแล้วกำลังมาจาก
พี่ออซันต้าบูใช่ไหม
เออบูสอง
จำไรขอบสิบห้าเริ่มต้นหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
มันก็ไม่แย่นะ
ไหนวะเฮ้ย
ทันไหม
มึงวิ่งนี่มันจะดับแล้วมันเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
มาพี่นะ ไปไปมาแล้ว ยืมสายแป๊บ อ่านัด
ป๊าป๊าเอาด้านที่เป็น iPhone ลง งั้นมันชาร์จไม่เข้า
แล้วคุณจะรู้ได้ไงอ่ะ
โอเคทำให้ป๊าป๊า
เกียร์ว่าเดี๋ยวก็ไม่เหี้ย
นั่นแหละ
นั่นแหละ มันใช้ได้ทั้งซัมซุงทั้ง iPhone
กล่องมันดันไปไม่
อ้าวยังไงอ่ะงี้อย่างนี้เหรอ
มาทำให้
ไฟยังไม่ได้
เข้าไปเลยกรึบอ่ะ
ฟัง โอ้
ดังตึบอ่ะ
แล้วคิดดูดิถ้าตอนไม่กดมันให้ร้อยเดียวที่ตอนนี้ได้ร้อย
โหไม่ไปไปเอามาใหม่ไป ไปเอามาใหม่ไป
ไม่มีแบตหรอมีเนี่ย
เอามาใหม่ไปไม่รู้มันเข้าเปล่าไง
มาดูให้มานี่มานี่
มันดูไม่ได้ ไปเอามาใหม่ไป
ไม่เลื่อนหน้าจอลงอย่างเงี้ย
น้ำมีสาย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 
เลื่อนหน้าจอลงก็เห็นแล้ว
เอาพี่ครับ
เดี๋ยวแม่มันก็เป็นเรื่องเดิมๆนะเว้ยกูบอกว่าไอ้เหี้ยให้เตรียมไว้พร้อมตลอดเวลา เรื่องเดิมๆสมองมันอะแค่นี้มันยังทำไม่ได้เลยเว้ย แล้วมันจะไปทำมาหาแดกอะไรได้วะ แค่บอกว่าชีวิตแม่งอะให้เตรียม power bank ไว้ตลอดเวลา มึงยังทำไม่ได้เลยอะ มึงทำไม่ได้เหรอถามจริง มึงทำไม่ได้เหรออ้าวถามหน่อย power bank กับสายเนี่ยชีวิตมึงเนี่ย
พี่โอม ห้ามมวยดิ
เฮ้ยมึงไปห้ามเร็ว
โอ้โหเวลากูเข้าไปนี่หนักกว่าเดิมตลอด
กูกูเข้าไปก็หนักไงอีโบมันจะยิ่งมี
เออ
power มาก
ใช่ไงมันจะยิ่งไม่ยอมอ่อนท่อไง เอาไง
แค่นี้เป็นเรื่องได้ด้วย ๆมึงรู้จักน้อยเกินไป
พี่การไม่จะไฟกูตั้งแต่จะให้กูเอาท่อออกบนฝากระโปรงแล้วสองข้าง ให้แบบ
เหี้ยน่าโหดเกินไป
กูบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชายอีกคนเป็นปีเป็นขุยไอ้สัตว์ นัดมึงไลฟ์ต่อก่อนดิ โฆษณาร้านก็ได้
กลัว ให้พี่สมไลฟ์ดิ เอาให้พี่สมไลฟ์
โดนกระทืบเลย
ฟานต้าบลูสองฟานต้าส้มหนึ่งสับปะรดหนึ่งโอเค ใครเอาอะไรอีกแค่นี้นะ
พี่โอมกูคืนนี้นะ ไม่ได้มีเรื่องแน่พรุ่งนี้
ครับผมได้ครับผม
ก่อนเที่ยงด้วย
ได้ครับจัดให้นัดอย่างดีเลย มาแล้วนัดจัดการให้
การที่อะไรกูตัวเองไม่รอดเลยเฮียโดนด่าออกไลฟ์อยู่เลย
นี่เขายังไลฟ์อยู่เลยเหรอ